แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
ะ แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
อ่ะยังไง
วันนี้ครับผมมีปัญหาด้านการเงินฮะคุณผู้ชมครับผมขอยืมสัก
ทำไม
สามพัน ได้ไหมฮะ
ยืมไปทำอะไร
เพราะผมอยากจะสานสัมพันธ์กับคุณฮะเอ้
โอ้
ย
ไม่มีใครอยากสานสัมพันธ์ถ้ามายืมเงินแถวนี้
อ๋อเหรอไม่แบบยืมยืมมาสานสัมพันธ์ความรักกันนี้วันนี้ครับผมนอกจากสานสัมพันธ์แล้วนี่ฮะเรามีของมาแจกครับนี่
จริง อ๋อเหรออ๋อ
หม้ออบไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮม
อ่า
ทางหน้าจอทีวีนะฮะหนึ่งเครื่องนะแล้วก็ในแซ่บพาซ่า Facebook อีกหนึ่งเครื่องครับผมแน
อ่าแจกทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้ช่วยกันแซ่บก็มาแล้วนะคะร้านแรกเราอยู่กับร้านฮัมเนื้อ
่
เนื้อมันแซ่บ
มันแซ่บค่ะสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
แซม
สวัสดีครับพี่แซม
มาเร็วทุ
ะ
ครับโอ
กคน
อื้
ย
โอ้ไม่ต้องชวนก็
ม
ไม่ต้อง
มา
มาตาม
เรียกก็มา
เลยนะ
เนื้อเลย
เลยนะ
อ่ามีเมนูอะไรบ้างคะเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นเมนูหลักของเราก็เป็นเนื้อวากิวญี่ปุ่นสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับแต่ไปเลี้ยงที่ออสเตรเลียครับผม
อือหือ
อ๋อ
ใช่
ไหนขอลองชิมหน่อยได้ไหมคะอยาก
อ่าความ
ได้ครับยินดี
รู้จัง
พิเศษของเนื้อ
เลยครับ
เลย
ร้านพี่คืออะไร
คือเราเป็นวัวสายพันธุ์วากิวแท้ๆแต่ละแค่เอาไปเลี้ยงที่ออสเตรเลียแล้วก็เปลี่ยนอาหารเขาครับ
ก็จะมีความแตกต่างเลยเหรอคะ
จะมีความแตกต่างครับผม
ก็เหมือนคนเหมือน
ยังไงบ้างอะ
ใช่ครับ
คนไทยไปอยู่แบบยุโรปป่ะ
อืม
ใช่ครับ
อะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อาหารก็เปลี่ยนยังไงแล้วเรื่องความอร่อยเป็นยังไงพี่ฝน
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ยังเคี้ยวไม่เสร็จ
อะยังยังเคี้ยวอยู่
อยาก
อืม
นะฮะ
ให้ชิมชิ้นกลางมากเวลาจิ้มเนื้อเราชิมจิ้มตรงกลางก่อนจะอร่อยที่สุดครับ
อ๋อแล้ว
ครับผม
อืม
ด้านนี้อะคะคืออะไร
อันนี้เป็นข้าวหน้าเนื้อวากิวครับผม
ข้าวหน้าเนื้อวากิว
ข้าวกระเทียมเราจะไม่เหมือนที่อื่นครับ
ไม่เหมือนยังไงคะ
ยังไง
ข้าวกระเทียมเราแบบผัดด้วยสูตรพิเศษของทางร้านครับผมจะใส่พวกผักชีอะไรลงไปด้วยครับ
อ๋
อืม
อืมผมขออนุญาตเลยนะผมขออนุญาต
อโอ้โ
ขออนุญาตเลยครับได้เลยครับ
เลยนะครับแล้วแล้วพิเศษกว่านั้นมีอะไรอีกฮะ
ห
ต้องกินกับน้ำจิ้ม
ร้านของพี่
sour cream ครับผมถ้าเป็นตัวข้าวนี่นะครับแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้ม
นี่นะครับ
ค่ะ
หวานที่มันจะแตกต่างจากที่อื่นครับ
ก็คือพี่มีหน้าร้านด้วยแล้วก็สั่ง Delivery ได้ด้วยใช่ไหมคะแล้วอย่างเมนูนี้เท่าไหร่คะ
ครับผม เมนูข้าวหน้าเนื้อวากิวสองร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
อืม
อ๋อโอ้โหให้เนื้อเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ขอชิมหน่อยเถอะนะฮะนิดนึง
ใช่ครับ
อืมอือหืองั้นไม่หน่อยละ
นะฮะ
ป๊อปปี้
มั้งหืม
อืม
คำใหญ่ไปปะ
คำใหญ่
เป็นยัง
อืม
โอเค
ไงบ้างครับ
โอ้
ผมยอมรับว่าข้าวพี่กับดาวครีมพี่มันไม่เหมือนร้านอื่นจริง
อ่า แล้วมีโปรโม
ครับผม
แล้วมันอร่อยมากนะ
ชั่นอะไรดีๆไหมคะ
มีโปรโมชั่นครับถ้าสมมุติว่า
อ่า
ในในเมนูของเราครับมีโปรโมชั่นอยู่ในแอปพลิเคชันอยู่แล้วแต่ถ้าสั่งผ่านทาง รายการนี้ครับก็จะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม
อ่าฝากร้านเลยค่ะ
อืม
ฝากร้านเออฮัมของเรานะครับเราใช้ชื่อร้านมันเป็น
อืม
No Signature คือเนื้อหนอกนะครับผมสั่งได้
ค่ะ
ค่ะ
ทาง Food Panda
อ่า
ไลน์ แมน Grab ครับ แล้วก็
ได้เลยเนาะ
โรบินฮูดครับผม
ทุก
อ
ได้เลยค่
ช่องทาง
าเนื้อเขาอร่อย
นะครับผม
ะ
นะมีความ
ครับผม
อร่อย
นุ่มๆแต่ว่าหนึบๆสู้ฟันนิด
ครับผม
อืมมี
นึงอร่อย
ครับผม
เนื้อหมู
สุดยอด
ครับผม
ด้วยนะสำหรับคนไม่กินเนื้อ
เออขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
มาก
มากครับพี่
คร
เลยนะคะ
ะ
แพมครับ
ับ
มาด้านนี้บ้างค่ะอยู่กับคุณอีกนะคะ
อ่ามาร้านต่อไป
ค่ะ
จากร้าน From Eden Garden ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
โอ้สวัสดี
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะอุ๊ย
ะ
อันนี้คือขนมอะไรคะคุณอีก
ค่ะ อันนี้เรียกว่าขนมนูกัดค่ะ หรือว่าตังเมไต้หวัน
อ๋อก็ว่า
ตังเมไต้หวันเห
ใช่
ก็ว่าทำไม
รอ
เคยได้ยินไหมเอ่ย
มันดูเบี้ยวๆไปเบี้ยวๆมา อ๋อไม่ใช่
<chuckles>
ใช่เหรอ
นะฮะมันชื่อนูกัด
มันคือนูกัด
โอ๊ยแล้ว
อ่ามันพิเศษ
ค่ะใช
มันมีความพิเศษ
ยังไง
่
ยังไงอะเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
อืม
ได้เลย
อ่ะพูดไปเลยนะ อ่ะ
ขออนุญาตเล่าเลยนะคะก็ตอนนี้ทางร้านเราค่ะมีอยู่สองรสชาติด้วยกัน
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ก็จะเป็นรสนมกับรสช็อกโกแลตนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของรสนมเนี่ยก็คือจะอัดแน่นแบบว่าเครื่องแน่นๆจุกๆเลยเริ่ม
อืม อ๋
อืม
ที่ธัญพืชค่ะ
อ
ไม่ว่าจะเป็นอัลมอนด์เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เมล็ดแตงต่างๆ รวมถึงผลไม้อบแห้งต่างๆด้วยค่ะ
อืม
เช่นสตรอเบอรี่แครนเบอรี่ลูกเกดสีทองนะคะแบบว่า
เฮ้ย
อืม
แน่นๆเก้าชนิดอยู่ในนี้เลย
เป็นไงคะ
อร่อยมากเลยมันมีความเหนียวเหนียวนิดนึงอะ
เออ
ใช
อืม
โอ้แล้วมีค่วามหวานกำลังดีมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีมัชเมลโล่อยู่ในนั้นด้วยไหม
ทำจากมัชเมลโล่
ไม่ อ๋อจะทำจากมัชเมล
อ๋อมันถึงได้
มันเมโล
โล่
หนึบ
ใช
อ๋อมันเลยห
หนึบ
่
นึบใช่ไหม
อืม
ค่ะใช่ใช่
นี่คุณแพมอร่อยจนแบบเหงื่อเหงื่อออกหมดเลยเหรอครับเนี่ย
อร่อย
อันนี้ร้อน
อ๋อร้อนอ๋อ
อันนี้คือแบบร้อน
ขายยังไงคะ
รสช็อกโกแลตยังมีรส
โอ้
อ๋อรสช็อกโกแลตด้วย
ช็อกโกแลตด้วยใช่
แล้วขาย
ค่ะ
ก็คือว่ารสช็อกโกแลตจะใส่เอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะ
ยังไงอะคะ
ค่ะ
คะแล้วก็เพิ่มความเข้มข้นของช็อกโกแลตด้วยช็อกโกแลตชิพ
อืม
อ
แล้วก็
ราคา
า
จะมีตัดเปรี้ยวตัดหวาน
ยังไง
แล้วแต่เลือกเลยว่า
ด้วยผลไม้
อืม
ชอบรสไหนขายไงคะ
ใช่ ใช่ราคาชิ้นละสิบบาทเท่านั้นค่ะ
อื
อ
ชิ้นละสิบบาทเอง
มมีโปรโมชั่นไหมครับวันนี้
า
อ่าสำหรับท่านที่ชมอยู่นะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าเข้ามากดไลค์แฟนเพจนะคะ แล้วก็แชร์รูปไหนก็ได้ในเฟซของเราเลย แล้วก็พร้อมบอกว่าอยากทานเพราะอะไร เดี๋ยวทางเราสุ่มแจกแน่นอน
อ๋อ
ค่ะ
เออ
แล้วก็
งั้นขอเบอร์เบอร์โทรไว้ด้วยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้เลยเบอร์โทรของเรานะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด หก ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด แปด หกค่ะ
อืม
นี่บอกเลยว่าว่าน่ารักมากๆเหมาะกับผมมาก
ฮะ
หมายถึงเจ้าของร้านคือเหมาะกับผมมาก
ยังไง <chuckles> ไม่ใช่ขนมใช่ไหม
ไม่เออพูดเล่นฮะขนมฮะ
เออ อะย้ำโปรโมชันอีกสักที
แซวจนพี่เขาหน้าแดงหมดแล้ว
เออ
หนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลย
อืม
ก็เดี๋ยวอันนี้คือชิ้นละสิบบาทเนาะ อันนี้ขอแจ้งนิดนึงค่ะ คือมันสามารถทานได้สองแบบ ก็คือ
ค่ะ
อืม
ถ้าไม่แช่เย็นเนี่ย ก็จะได้ texture แบบว่าเคี้ยวนัวยั่วลิ้น
โอ้โห
อา
ถูกไหม
ครับ
นี่หยุดกินนะ
นี่จะหมดชิ้นแล้วนะเนี่ย
อ่าจะหมดแล้ว
ใช่
แพม
คือตอนแรกอะไม่กล้ากินทั้งชิ้นกลัวว่ามันจะเหนียวเกินแต่
แล้วก็
อืม
จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นกินได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
มีมัชเมลโล่
ค่ะ
อืม
ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ถ้าเอาไปแช่เย็นเนี่ย
อืม
มันก็จะได้ความแบบหนึบๆสู้ฟันขึ้นมานิดนึง
อืม
อ่ะ
ได้ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
อืม
มากนะ
มากเลย
ขอบคุณ
คะ
นะครับ
มากเลยค่ะ
คุณอีขอบคุณค่
เชิญไปอุดหนุนกันได้
รับรองว่าอร่อย
ะ
มาฮะพี่นุช
ซื้อให้หมดอืม
สวัสดีครับพี่นุชร้านพี่ขายอะไรครับ
วันนี้ก็มีบราวนี่กับทอฟฟี่เค้กมาค่ะเป็นตัวเด่นของร้านเลยค่ะ
อา
อ่าพูดขนาดนี้นะฮะเด่นๆเลยเนี่ยล้างแอลกอฮอล์
อืม
เออ
รอแล้วครับมีอะไรบ้างฮะ
<laughs> อันนี้แนะนำบราวนี่ก่อนนะคะ จะเป็นบราวนี่แบบเข้มข้น ช็อกโกแลตเนี่ยใช้ถึง
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้เนยแท้ด้วย
บราวนีเข้มข้นขอ
ก็คือเป็นบ
ใช่
ชิม
ราวนี่แบบฟัดใช่ไหมคะมีทั้งหมดกี่หน้าคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะมี ห้า หน้านะคะ จะมี Nutella original แล้วก็จะมีเอ่ออัลมอนด์ choc chip แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์เนื้อมันจะแบบหนึบๆหน่อย
อ๋อ สั่งคละได้ไหมอะคะ
ได้สั่งค้าก็ได้ค่ะ สามารถค้าได้ทุกอันเลยหนึ่งกล่องเนี่ยจะมี
อ๋อ อ๋อ
แปด ชิ้นนะคะ
ราคาเท่าไหร่คะ
บราวนี่เออราคาเท่าไหร่
ราคานี่สองร้ ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองใช่กล่องหนึ่งมี
กล่องละนะ มีกี่ชิ้นเอ่ย
แปด ชิ้นเลยค่ะ
มีแปดชิ้น พี่ฝนรสชาติเป็นยังไง
ใช่
อร่อยมากคือมันแบบมีความนุ่มแล้วก็หนึบอยู่ในตัว
อร่อย
แต่มันไม่ได้เหนียวเกินไป
อา
อืม
แล้วมันก็แบบหวานน้อย
ค่ะ
ทานได้ทั้งชิ้นเนี่ยสบายเลยค่ะอร่อย
ใช่ค่ะ
ขอถามถึงฝั่งนี้หน่อยฮะพี่นุช
อันนี้จะ
อะไรครับนี่
เป็นทอฟฟี่เค้กที่ไม่เหมือนที่อื่นเลย เพราะว่าตรงหน้าคาราเมลของร้านเราเนี่ยจะเป็นทอฟฟี่เค้กที่แน่นไปด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ
อืม
โอ้ แน่นจริง
อ๋อ
อุ้ยแน่น
นะ
อา
จริง
โอ
<chuckles> แล้วก็ตัว
้
นะครับ
คาราเมลจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้ง เอ่อ มันจะหวานนวลๆ
อ๋อ
แล้วก็ใช้เนยสดแท้เหมือนกันค่ะ
โอ๊
เขาใส่น้ำผึ้งด้วย
ย
ใช่ค่ะ
ปกติจะเป็นน้ำตาลล้วนๆเลยนะแต่ว่านี้คือน้ำผึ้ง
เออใช่ แบบจะหวานแหลมอา แต่อันนี้มันจะแบบนวลๆ แล้วก็มีกลิ่นความหอมของเนย แล้วก็เนื้อเค้กจะเป็นแบบนิ่มๆ
อืม
เป็นเนยแท้
นุ่มๆ
อืม
ด้วย
เป็นไงคะ
ใช่
นี่คือรสชาติที่พี่นุชพูดมามีครบทุกอย่างเลย ผมชิมปุ๊บแล้วผมยืนฟัง จริงครับมันนุ่ม
ค่ะ
อา
มันนวลกลิ่นมะม่วงหิมพานต์เนี่ยคือมัน
อืม
หอม แล้วพอมันหอมปุ๊บเนี่ยความอร่อยมันรวมกัน
อืม
ใช
สุดยอดมาก
่
แล้วไม่มีเขาเรียกว่าไม่ได้หวานแบบแหลมเหมือนน้ำตาลอ่ะ
อา
มันเป็นหวานน้ำผึ้งเยี่ยม
อืม
อร่อยขนาดนี้มีโพรโมชันด้วยไหมคะ
มากครับ อืม
มีค่ะทั้งหมดนี้นะคะ
อามี
ทั้งบราวนีแล้วก็ทอฟฟี่เค้กเนี่ยสามารถสะสั่งคละกันได้ สาม กล่องส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
อา
อ่า
ไม่มีค่าจัดส่งเลยนะคะฟรีฝากร้านหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็อันนี้สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด แปด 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 หรือว่า ไลน์ แอท Sweet Caption นะคะ หรือว่า เฟซบุ๊ก Sweet Caption เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณพี่นุช
อาได้
ขอบคุณ
มากๆนะคร
เลยค่ะขอบคุณ
มากค่
ขอบคุณค่ะ
ับ
มากค่
ขอบคุณค่
ะส่วนตอนนี้
ะ
ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่บุชเขารออยู่แล้วค่ะวันนี้นะคะ เขาจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับข้าวผัดสีทองว่ามันเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
อืม
ช่วง แซ่บ from home กับบุชเลอชาน
สวัสดีครับ กลับมากับช่วง แซ่บ from Home นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาไขข้อข้องใจในการทำข้าวผัดไข่ หรือข้าวผัดสีทอง รอชมครับ
ท่านผู้ชมครับเวลาผมทำข้าวผัดเนี่ยผมจะใช้ข้าวเก่าที่แช่ตู้เย็นไว้ครับ
ซึ่งร่วนซุยเหมาะสำหรับการผัดมากเลยนะครับผม อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆนี่นะครับ เวลาทำข้าวผัดเราจะต้องใช้ข้าวเก่า แต่ถ้าใครอยากทานข้าวผัดแบบว่าทันใจทันทีเลยเนี่ย หุงข้าวปกติครับ แล้วก็ตักน้ำออกสักนิดนึงเราก็จะได้ข้าวแข็งๆมาผัดนะครับผม น้ำมันลงนะครับ แล้วก็กระเทียมครับ
เราจะใช้ไข่ไก่สามฟองนะครับปรุงรสด้วยน้ำปลาเกลือแล้วก็ตีเข้ากันครับ
ที่ผมใช้น้ำปลานะครับ มันหอมอร่อย และที่สำคัญเนี่ยเวลาไปผัดนะครับ มันจะไม่เปลี่ยนสีครับ ถ้าเป็นซีอิ๊วเนี่ยสีทองของเรามันจะกลายเป็นสีทองดำครับ แล้วก็เทไข่ใส่ข้าวเลยครับผมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
ช่วงแรกนะครับไข่จะยังแฉะอยู่นะครับผัดไปเรื่อยๆครับผัดไปเรื่อยๆ
เร่งไฟและผัดให้หอมเลยครับผม ผมก็จะใส่ผงกะหรี่สักเล็กน้อยครับ
ผงกะหรี่ใส่ไม่ต้องเยอะครับแต่เชื่อไหมครับใส่แค่นิดหน่อยนะครับมันจะช่วยทำให้จานนี้มีสีสันมีรสชาติขึ้นมาเลยครับ
ไฟต้องแรงครับ ไฟแรงนะครับ แล้วก็พยายามเนี่ยครับ ให้ข้าวนะครับร่วนซุยนะครับเขย่ากระทะไปครับผม เห็นไหมครับ
และก็ใช้น้ำปลานะครับเทรอบขอบกระทะครับจะยิ่งหอมกว่าเดิมครับผม แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับให้ทุกอย่างแห้งครับ
นี่นะครับข้าวร่วนซุยนะครับอย่างที่เราต้องการเลย แล้วผมก็จะใส่เนยเพิ่มอีกนิดนึงนะครับเพื่อความชุ่มฉ่ำครับผม เนยเนี่ยก็จะหอมเคลือบข้าวเลยครับแล้วตอนจบก็จะใส่พริกไทยขาวครับ
และก็ถึงเวลาจัดเสิร์ฟได้เลยครับ
เอาไปทานคู่กับน้ำพริกกากหมูน้ำพริกหนังไก่หรือว่าน้ำพริกปลาสลิดเนี่ยอร่อยเลยครับเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับท่านผู้ชม
แซ่บ พลาซ่า
วันนี้เราอยู่กับพี่เชนธนาไตรฉัตรสวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ช
สวัสดีครับพี่เชนครับ
ะ
มด้วยครับ
อา
เป็นยังไงครับพี่เชนช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาได้ไปเที่ยวไหนไหมครับ
ครับ สงกรานต์ต้องบอกว่าอยู่บ้านเลยครับ เพราะว่าใครที่ติดตามชีวิตผมมาตั้งแต่เลิกร้องเพลงนะ
อ๋อเหรอ
ผมทำงานแบบไม่ได้นอนไม่ได้พักผ่อนเลย
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยก็สร้างบ้านมาแล้วก็ติดติดขัดขัดๆมา สาม ปีนะครับ
ครับ
ปีนี้เป็นสงกรานต์แรกในชีวิตที่ได้นอนอยู่บ้านเฉยๆ
ค่ะ
ในบ้านที่เป็นเรือนหอตั้งแต่แต่งงานมา
โอ้โฮ
ก็ถือว่าได้พักผ่อนเออ
ครับ ใช่แล้วก็จริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่อุดหนุนนะฮะธุรกิจของผมนะครับในส่วนของอามาโดนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าอยู่มา
ค่ะ อา
แปด ปีแล้วนะโอ้ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะมากนะครับวันนี้ก็เลยมีโปรโมชั่นมาตอบแทนความใจดีของทุกคนนะครับเพราะว่า
ค่ะ โอ้โฮดีเลยค่ะ
จริงๆเนี่ยเราก็ฟังทุกคอมเมนต์นะเออหลายคนชอบแซวผมว่าโอ้คุณเชนอ่ะจัดโปรโมชั่น
อา
แปด เดือน สิบ เดือน มีคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตนะ
เออ
อา
ไม่จัดโปร สอง ปีไปเลย
อ๋
เออ ยาว ๆ ไปเลย
เออ
อ ยาวไปเลย
วันนี้เลยมากราบประทานอภัยเลยนะครับเป็นโปรที่แบบว่าเอ้ยพันเดียวถ้วนเลย
ค่ะ อา
แล้วก็แบบว่าลองทานกันก่อนได้แล้วชอบเนี่ยค่อยมาซื้อโปรใหญ่ๆนะครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในส่วนของนี่ครับเซริจิตราอามาโดนะครับก็คือเป็นวิตามินของอามาโดนั่นเองที่มีส่วนผสมเนี่ยถึง
ค่ะ อืม ค่ะ
สิบห้า ชนิดอยู่ในเม็ดสีขาวๆแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเม็ดนี้นะครับอุดมไปด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน บี สอง วิตามิน บี หก วิตามิน อี วิตามิน ซี นะครับ
ค่ะ
สารสกัดจากข้าวทับทิมเปลือกสนเมล็ดองุ่นนะครับแล้วก็ แอล ไกลซีน แอล กลูตามีน แอล ซิสเทอีน
อืม
แล้วก็มีคอลลาเจนจากปลาอีกนะครับแล้วก็รวมถึงสังกะสี
อืม
แล้วก็สารสกัดจากจมูกข้าวนี่คือสิบห้า
ค่ะ
ชนิดนะครับโอ้แค่
ครับ
โอ้โฮ
พูดนี้ก็หมดเวลาแล้วนะฮะเพราะว่าต้องบอกว่าแน่นจริงๆนอกจากที่จะทานอาหารครบห้าหมู่แล้วออกกำลังกายแล้วก็เลือกเซริจิตัวนี้เลยนะครับซึ่งวันนี้ครับก็มีหนึ่งในผู้ใช้จริงมาให้ดู
<laughs> ค่ะอา ค่ะ
เพราะว่าคือคุณบีอัมไพรัตน์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
เป็นผู้ประกาศข่าวที่ช่องเราเนี่ยแหละ
อืม
นะครับเป็นอดีตนะฮะแล้วทีนี้เนี่ยก็อยากจะมาร่วมงานกับผมเพราะว่าเห็นว่าอามาโดเนี่ยเป็นบริษัทรุ่นใหม่ไฟแรงใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาถึงวันแรกพี่บีนี่มาแบบซึมๆนะครับเราก็เอ๊ะทำไมพี่บีดูไม่มั่นใจเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยเหมือนแกนอนดึกตื่นเช้าเยอะก็เลยเนี่ยทานอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกายบ้างแล้วก็แต่งหน้าน้อยลงบ้างนะครับแล้วก็เลือกเซริจิเนี่ยพอทานต่อเนื่องเลยเป็นแบบนี้ครับต้องบอกว่าทุกวันนี้พี่บี
เออ ค่ะ โอ้ใสเลยนะ
ในวัยใกล้ สี่สิบ ปีนะครับหน้าสดออกจากบ้านได้ จริงๆตัวผมเองเนี่ยผมก็เป็นนักร้องยุคที่แบบว่าออพอเราเหนื่อยๆแล้วก็ล้างหน้าน้ำเปล่าแล้วเราก็นอนอ่ะ
ค่ะ อ
ครับ
เออผมรู้สึกว่าการที่หน้าสดได้ไม่ต้องโบ๊ะเยอะเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลชีวิตนะ
า อันนี้เรื่องจริง
อืม
ใช่แต่ก็ต้องเกิดจากการดูแลของตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมฟังทุกคอมเมนต์เลยแบบเอ้ยอูชอบจัดโปรแปดเดือนวันนี้เลยจัดโปรสี่เดือนมาให้อ่านะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเร่งเนี่ยนะครับก็คือกินวันละสองเม็ดเนี่ยก็ได้สองเดือนเน้นๆเลยนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อ๋อยังไงบ้างคะ? อา
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าหนึ่งขวดเนี่ยมีสามสิบเม็ดทานได้หนึ่งเดือนนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทสี่ขวดเนี่ยคือ
ค่ะ
สาม พันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้ทำใจดีๆนะครับ <laughs> ให้แค่ ห้าร้อย สายแรกเท่านั้นนะครับ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นเอาไปเลย สี่ ขวดครับผม
โอ้โ
โอ้โฮ
พร้อมแล้วนะฮะโทรมาได้เลยครับที่
ฮ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ ย้ำเลยว่าวันนี้นะครับ เราจัดโปรโมชั่นให้นะฮะ สี่ ขวดกินได้ สี่ เดือนจ่ายแค่ หนึ่งพัน บาทนะครับจาก
โอ้คุ้มอะ
สามพันเก้าร้อยหกสิบ นะฮะจริงๆ
ค่ะ
อันนี้คือวิตามินที่อามาโดเนี่ยใส่ทุกอย่างที่ใส่ใจลงไปแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
สี่ ขวดสี่ เดือนจ่ายพันเดียวโทรมานะครับที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็กลัวจะน้อยใจเดี๋ยวพอเอาใจลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่างอนครับ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเวลาเราจัดโปร
เออ
แปด เดือนเนี่ยมันคุ้มมากนะครับ
อาคุ้ม
ครับ
โปรแปดเดือนก็ยังมีครับ
จริงค่ะ
ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เป็นลูกค้าประจำนะครับคอลลาเจนแบบเม็ดที่บ้านหมดแล้ว หรือว่าเอ้ยอยากจะลองเปิดใจเลยแล้วกินโปรที่คุ้มเลยครับ เอาแปด
ค่ะ
ขวด แปด เดือนไปได้เหมือนกันครับ
อืม
จำหน่ายอยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะฮะ
โอ้โฮ ถูกลงไปอีก
ก็คือเพิ่มอีกแค่ แปดร้อย บาทเองนะครับแต่ว่าได้อีก
คุ้ม
สี่ เดือนแล้วก็ได้กระเป๋าอีก หนึ่ง ใบด้วยครับ
โอ้โ
โอ้โฮ
เป็นกระเป๋าผ้าอเนกประสงค์คือเหมาะกับแซ่บพาซ่ามากเพราะจริงๆต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะไปร้านสะดวกซื้อนะไปห้างนะเขาไม่แถมถุงพลาสติกแล้วไง
ฮ ไม่แถมแล้ว
อาใช่ครับ
เออล่าสุดครับผมไปซื้อของเล่นให้ลูกครับเพราะว่าอยู่บ้านสงกรานต์เล่นกับลูกใช่ไหมถือกล่องของเล่นห้ากล่องครับพอไปถึงไม่มีถุงแจก
ค่ะ เออ นั่นแหละ
อา
แล้วก็ให้ซื้อถุงผ้าแล้วก็ถุงผ้าก็ใส่ไม่ได้เพราะว่ากล่องของเล่นลูกผมใหญ่มาก
ใหญ่กว่า
มันใหญ่กว่า
ก็ถือไปอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับติดตัวเอาไว้ใส่รถเอาไว้นะครับนี่คือถุงผ้าที่เอาไว้ช้อปปิ้งอย่างแม่ผมเนี่ยพอได้นะเอาไปเดินตลาดหลังกระทรวงทุกอาทิตย์เลยนะครับกระเป๋าสวยมากใหญ่มากนะครับ
ค่ะ อา อื ม แล้วดูแข็งแรงมากด้วยนะ
ถูกต้องแล้วก็ผ่อนชำระได้ด้วยนะถ้าเกิด
อืม
ค่ะ
ว่าซื้อครบ สามพัน นะครับสามารถผ่อนได้เลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่ เดือนผ่านบัตรเครดิตนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมไม่มีดอกเบี้ยนะครับวันนี้ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
เอาใจลูกค้าใหม่อยากทดลองก่อนนะครับวันนี้ สี่ เดือนคอลลาเจนแบบเม็ดของอามาโดครับคิดแค่พันเดียว แปด เดือน หนึ่งพันแปดร้อย แถมกระเป๋านะครับก็โทรมาได้เลยนะครับที่
อืม
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า นะครับอย่าลืมนะฮะว่าจริงๆเดี๋ยวนี้เนี่ยนวัตกรรมนะครับเราก็สามารถดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองนะครับได้สะดวกขึ้นนะอันนี้ไม่
ค่ะ
อืม
ต้องชงนะครับพกไว้ในกระเป๋าครับกินวันละเม็ดตอนท้องว่างได้เลย
สะดวกเลย
ย้ำโปรโมชั่นกันสุดท้ายครับวันนี้ให้แค่ห้าร้อยสิทธิ์นะครับเซริจิคอลลาเจนของอามาโด
ค่ะ อืม
สี่ขวดวันนี้หั่นราคาเลยครับเหลือพันเดียวให้เปิดใจลองกันก่อนนะครับโทรมาที่ศูนย์
ค่ะ
สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า ถ้าชอบความคุ้มค่าครับแปดขวดแปดเดือน หนึ่งพันแปดร้อย แถมกระเป๋าผ้าอีกหนึ่งใบย้ำเบอร์ครั้งสุดท้ายครับ
ค่ะ
ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอด อามาโด เก้าเก้า ครับ
นี
อ๋อค่ะ
่นะครับ โพรโมชันดีแบบนี้นะครับขอบคุณพี่เชนมาก
ครับ
ๆ เลยที่มาแนะนำให้พวกเรา
ยินดีมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เชน
นะครับ อืม
โอ้โฮ โพรโมชันดีจังเลยเนาะ เมื่อตะกี้นี้อะอุ๊ย
อ๋อ
เบรกก่อนนะ มา
มา หนึ่งชื่อฮะ ใครจะได้หม้ออบไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮมไป โอ้โห
มาค่ะได้แล้ว โอ้โฮ จะเป็นใครนะ ติ๊ง ๆ นี่เลย
คุณสุจิตจินดานาคค่ะ
อา โทรไปเลยค่ะ
เอาเล ระหว่างนี้นะครับผมสแกน คิว อาร์ Code ส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาใน ไลน์ แซ่บพาซ่านะฮะชื่อคุณอยู่ในกล่องนี้เราจับได้ชื่อคุณโทรไปรับสายก็รับของรางวัลไปเลย
ค่ะ ช่วงนี้รับสายทุกวันเลยนะแฮปปี
อืม
เออ
มาก
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คน work from home ไงก็ต้องอยู่บ้านกันเนอะไม่เป็นไรก็ดูพวกเราเนี่ยแหละแล้วก็รอ
ใช่ อา ดีเลย
เราโทรไปหาแล้วก็แจกรางวัลทุกวันเลย
ค่ะ
ใช่ครับอ่าอันนี้
ค่ะ อ่ะรับสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณสุจิตโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
อา
ค่ะ คุณสุจิตอยู่จังหวัดอะไรคะที่ไหนนะคะ
อะไรนะฮะ
สง สงขล
สงขล
สงขลา
าสงขลาหรอยเหรอ
าโอ้โห เอ
อ๋อ
สงขลา
<chuckles>
อ
แล้วดูรายการอยู่ป่ะครับตอนนี้
อ๋อ
ดูอยู่
อ่า
อ๋อ
แล้ววันนี้ดูอยู่กับใครคะเนี่ย
อ๋อ
เออกับหลานนั้นวันนี้ค่ะแจกไปเลยค่ะหม้อทอดไร้น้ำมันจากสมาร์ทโฮ
เย
เย้
ม
ยินดีด้วยนะค้ะ อุ๊ย แฮปปีมาก
ยินดีด้วย
ดูรายการเราทุกวันไหมคะเนี่ย
ทุกวัน
โอ้ย
วันเลย
เลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
่ะ
อา
โอ้น่ารักจัง
ที่สำคัญนะบอกเลยนะครับว่าช่วยกันแซบเนี่ย
ค่ะ
สัปดาห์หน้าเราจะเปลี่ยนละเป็นแบบว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยใครที่มีร้านมีสินค้าส่งเข้ามาเลยครับเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะทำการรีวิวให้เองไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรส่งมาได้เลย
อาค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราสามคนเนี่ยแหละค่ะจะช่วยขายของให้คุณเองรับรองขายดิบขายดีแน่นอนนะคะส่วนวิธีการส่งมาก็เข้าไปดูกติกาได้ใน
ส่งมาได้เลย อา ค่ะ
Facebook แซ่บพลาซ่าของเราค่ะ
ค่ะ ง่าย ๆ เลยนะคะ
อืม
ส่งรายชื่อมาแค่นั้นเอง อาแล้ว
อืม
ครับ
ละครเนาะ
ละครด้วยค่ะ
ละคร
เออ
คืนนี้นะคะอุบัติรักอุบัติร้ายอุบัติรักนะคะอย่าลืมติดตามชมค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
ครับผมวันนี้นะขอบคุณเสื้อผ้านะครับเทียบายทาราครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลา
ค่ะพวกเราแซ่บพลา
แซ่บพา
พาซ่
ซ่า
ซ่า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
แซ่บพลาซ่า